ครับผมบ่าวอีสานครับบ่าวอีสานได้มาชมสวน สวนโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงบ่ครับนี่
โรงเรียนพอเพียง
โรงเรียนพอเพียง เป็นไอ้สวนเกษตรไม้ผลเนาะครับเนาะ
ครับ
มีไม้มีมีไม้หลายชนิดเนาะเพราะไม้ยางก็มีไม้ยืนต้นเนาะ
ไม้ยืนต้นก็มีพวกไม้ยางไม้
แล้วก็ ครับ
พวกไม้สะแบงพวกนี้แหละ
ครับพ่อพ่อสวัสดีครับพ่อครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้พ่อครับไอ้ผมจะถามพ่อพ่อเบิ่งแหน่ว่า อันนี้พ่อลงอิหยังไปนี่ครับนี่ระหว่างมังคุด มังคุดแล้วก็ไม้ผลนะครับพ่อพ่อปลูกหยังนี่ครับ
มันก็สิมีพวกเงาะโรงเรียนมีมังคุด
โอ้ดก
อ่าส่วนมากก็สิมีพวกนี้ล่ะพวกบักไฟ
โอ้ครับ ปลูกบักไฟปลูกหยังได้บ่ครับบักบักไฟ
เอ่อพวกมะไฟก็อยู่ทางพู้น
อ๋อครับผมพอพายางเบิ่งนี่นะครับจักหน่อยเด้อครับ
แล้วก็สิมีพวก
พายางชมนี่
พวกมะยงชิดพวกนี้แหละ
มะยงชิดอ๋อครับมะยงชิดนี่บ่ทันเป็นหน่วยเนาะพ่อเนาะ
เป็นมาหลายปีแล้วนี่มันเบิดรุ่นมันแล้วนี่
อ๋อ
มันเป็นช่วงเดือนของมันตัวนี้
อันนี้บักเงาะตัวนี้พ่อ
เอ่อตัวนี้เงาะโรงเรียน
บักเงาะโรงเรียน
ตัวนี้
พันธุ์นี่พ่อได้มาจากทางไหนครับนี่
ก็ซื้อที่ว่างขายทั่วไปในข้างถนนอยู่กลางดงนั่นแหละแถวแถวแถวปากซอง
อ๋ออยู่กลางดงพอพอเอาแบบแบบที่เขาใส่พันธุ์กิ่งพันธุ์นะพ่อนะ
อ่าครับตัวนี้เป็นมันสิเป็นแบบอ่าทาบจริงทาบจริงมา
อ๋อ ทาบกิ่งมาบ่ครับนี่
สี่ปีกว่าก็เป็นหน่วยแล้วนี่
อ๋อ สี่อ๋ออันนี้สี่ปีบ่ครับนี่พอปลูกมาสี่ปีแล้วบ่
ต้นบ่บ่ตัวนี้เป็นหน่วยมาสี่ปีแล้ว
ครับ
เป็นมาหลายปีแล้วคือปลูกหลายปีแล้ว
อ๋อครับพ่อ
แต่ว่าแห่งบ่คนเพิ่นส่วนมากบ่ค่อยรู้
ครับ
ก็เลยบ่บ่มีคนเข้ามาเบิ่ง
อันนี้พอปลูกห่างปานใดครับนี่เบิ่งจากอันนี้ล่ะ
แต่ก่อนก็ปลูกแปดคูณแปดเพราะว่าบ่บ่ฮู้ว่าทรงภูมิมันสิใหญ่ปานนี้จังซี้นะ
อ๋อครับ
ปลูกเป็นแปด
อ๋อครับพอ
แปดคูณแปด
แปดคูณแปดบ่ครับ อันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะพ่อเนาะประมาณเดือนหน้าได้บ่ครับนี่
ประมาณปลายปลายเดือนก็สิสุกบางส่วนแล้วนี่พวกนี้มันสิบ่สุกพร้อมกันเดะนี่
ปลายปลายเดือนก็สิสุกแล้ว ครับผม ระบบน้ำนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดนี่เนาะพ่อให้จั่งใดครับนี่
ส่วนมากก็สิเป็นเป็นแบบหัวสปริงเกอร์แบบหมุนใส่ต้นต่อต้นนี่แหละ
อ๋อ โอ้ใส่ต้นไปเลยบ่ครับนี่อันนี้อันนี้พ่อเซาให้น้ำแล้วเนาะหน้าฝนเนาะ
ตัวนี้บ่ได้ให้น้ำแล้ว
อ๋อครับผม
งดน้ำ
ครับผมพอพาไปย่างเบิ่งหน่อยครับจักหน่อย
ครับไปทางนี้
ครับผม
ทางนี้ก่อนก็ได้
ย่างเบิ่งบักบักอึโอ้บักหมี่เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
บักหมี่หนังแม่นบ่พ่อ
บักมี่บักมี่มีหลายสายพันธุ์
อ๋อมีหลายสายพันธุ์โอ้นี่นี่ก็ปลูกไปหลายต้นกันเนาะพ่อเนาะไอ้มังคุดนี่แหม
มังคุดก็หลายต้นอยู่
ครับโอ้นี่พ่อนี่อันนี้อันนี้ทางนี้ก็บักเงาะคือกันตัวนี้
ประมาณจัก ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เงาะที่มันสุกกำลังที่มันออกก่อนก็มีมีสุก
อ๋อสุกแล้วตัวนั้นพ่อ โอ้ยมัน
มันมันสิสุกบ่พร้อมกันดอกแต่เนี่ยเนี่ย
มันเห็นบ่ถึงครับผม โอ้นี่สุกแล้วตัวนั้นน่ะส่ำนี้กินได้ยังพ่อนี่
กินได้แล้ว
โอ้
พวกนี้เป็นเงาะโรงเรียน
สูงโพดเนาะพ่อเนาะมันบ่ชัด
สูงโพดข้างหน้านี่สิเป็นพวกต้นต้นลำไย
มัน โอ้ต้นลำไยนี่บ่ครับลำไย
นี่ลำไยแต่ว่าปีแต่ว่าปีนี้บ่บ่บ่ติดหน่วย
ลำไยครับบ่ทันได้เป็นดอกปีนี้ อ๋อครับ
บ่ติดหน่วย
โอ้
นี่นี่ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าขนุนเป็นบักมี่
ขนุนบักมี่เรานี่บ่ครับ บักมี่พันธุ์บ่ครับ
บักมี่พันธุ์ปกติมีพันธุ์เพชรราชามีจำปากรอบ
ครับ ครับ
จังซี้ สิมีพวกสีบรรจงสินะแล้วก็มีพวกจำ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเหลืองเหลืองบางเตย
ครับผม
ตัวนี้เป็น
ให้พ่อให้เบิ่งหน่วยใกล้ๆแหน่พ่อเด้อ อ๋อ อันนี้ขนุนจำปากรอบบ่พ่อ
ครับ
อ๋อ ครับ อู้ พันธุ์หน่วยใหญ่เนาะพ่อเนาะ อู้ อันนี้พ่อปลูกมาจักปีแล้วครับนี่
หลายปีพวกมุนี่ปลูกตั้งแต่ปี ปีสี่ห้าแล้วเนี่ย
โอ้ ปลูกปีสี่ห้า อันนี้พันธุ์เนาะพ่อเนาะ พันธุ์ พันธุ์แม่นบ่ครับที่พ่อไว้อันนี้
ตัวนี้เป็นกิ่งพันธุ์สมเด็จ
อ๋อ ครับ
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
อ๋อ ครับผม อ๋อ ที่ปลูกไว้ทางพู้นแม่นบ่ครับนั่นน่ะ
เอา อ่าปลูกในเส้นทางแต่ต้นนี้สิปลูกในพื้นที่ของตำบลจรพัด
อ๋อ ทาง อ๋อ ทางพู้นบ่ครับ อ๋อ
อ่าบ้านตะแบก
อ๋อ ทางบ้านไทยนั่นบ่ครับ
ทางทางบ้านตะแบกสิออกไปถนนสองสองหก
อ๋อบ้านตะแบก
อ่าเส้นทางที่ สมเด็จพระเทพเพิ่นเสด็จมามาเยี่ยมโครงการทางนี้มี
อ๋อครับผม ครับ อันนี้ นี่บ่ครับที่ว่าสิเฮ็ด
ตัวนี้สิเป็นวัสดุเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะชำกิ่งพันธุ์สิมีพวกแกบดำมีพวกขุยมะพร้าว
อ๋อ ครับผม โอ้
ตัวนี้
อันนี้ อ๋อ อ๋อ พอ พอสิได้ ไอ้พ่อพันธุ์ในถุงดำแม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้ต้องเอามันมันมันจะมีต้นตอมัน ปลูกไว้ก่อน
โอ้ย
ตัวนี้สิเป็นต้นตอของขนุนของบักมี่ ที่เฮ็ด ที่เฮ็ดเป็นต้นตอที่เพาะเม็ด ไว้เป็นแปลง
อ๋อนี่บ่อันนี้พ่อเม็ดบ่ครับนั่นน่ะ
เพาะเมล็ด
พ่อเมล็ดบ่ครับนั่นน่ะ
จากนั้นเราก็ไปถอนเอาต้นมันมา
ถอน ลกเลยบ่ครับ
ลกต้นมาก็มาใส่ถุงเอามาใส่ถุงแล้วก็เอาไป เพื่อที่เอาไปเสียบ
อ๋อ ลก ลกรากมันออกมา มัน มัน มันบ่อันนี้บ่ครับมันบ่เหี่ยวบ่
ลกห่างมากก็ตัดตัดก็ล้างน้ำ
มันบ่ตายบ่ครับ
บ่บ่ตาย เฮาลกมาเฮ็ดภายในมือเดียวอะนะ
อ๋อ เฮ็ดเลยบ่ครับ อ๋อ
จากนั้นเฮาก็เอามาถาบ เอามาเสียบเอายอดพันธุ์ดี
ครับ อ๋อ เสียบยอดพันธุ์ดีจั่งซี้บ่ครับเนี่ยน่ะ
ยอด
อ๋อ
กิ่งพันธุ์มื้อนี้ก็สิ
นี่บ่ครับ
ถวายสมเด็จให้เพิ่นเอาไปพระราชทานให้ราษฎรต่อนั่นกำลังออกหาก
อ๋อ อ๋อครับผม อ๋อ แม่นอยู่พ่อ อ๋อ แบบนี้เนาะครับ
อ่า
อ๋อ ว่าแต่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
อันนี้เฮาก็ตัด
อ๋อ ตัด ยก ตัดปลายเนาะพ่อเนาะ
อ่าตัด
อ๋อ ครับ
ตัดบัดนี้ออกเอาไปช่ำลงถุงดำบัดนี้
เอาไปชำลงถุงดำได้เลย
ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าถอนออกมาจากต้นมันเฮาก็เอามาใส่ถุงหน่อยก็ไป
ครับ อ๋อ อันนี้ออกรากแล้วตัวพ่อนี่มันใช้ได้แล้วบ่
เอาไป ตัวนั้นตัวนั้นออกหากใส่ได้แล้วเหลือแต่ควันออก
อ๋อ ฟันออกได้บ่พ่อ
แล้วก็เอาไปเอาไปช่ำช่ำแล้วพอมันติดแล้วก็
อ๋อ
เอาไปลงปลูกได้
ครับ อันนี้พันธุ์อย่างดีสุดพันธุ์หยังเนาะพ่อนี่
ตัวนี้ตัวนี้พันธุ์สีบรรจงเป็นพันธุ์ดีพันธุ์สีบรรจงสิเป็นหน่วยใหญ่ๆนี่
โอ้ ศรีบรรจงคือกัน อ๋อ โอ้หน่วยใหญ่เลยบ่ครับ โอ้
ตลอดแนวนี่เป็นสีบรรจง
โอ้ย งามคักเนาะ <chuckles>
ตัวนี้ก็มีพวกบุกเฟืองมีพวกตัด้
โอ
มีมีสตอ
มีสะตอนำ สะ สะตอนี่เป็นหน่วยแล้วบ่พ่อ
เป็นหน่วยมาสองสามปีแล้วแต่บ่บ่ใครดก
อ๋อ บ่ค่อยดก
แต่ว่ากินกับบ่ใครฉุนคือทางไต
อ๋อ มันเป็นนำดินบ่รึจั่งใดพ่อ
น่าจะเป็นเป็นอากาศ
เป็นนำอากาศบ่ครับ
เป็นอากาศ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้พ่อเฮ็ด อันนี้พ่อต้อนบ่รึจั่งใดครับนี่
ตัวนี้ก็เสียบหากคือกัน
นี่ไหม
ตัวนี้เฮ็ดแบบใหญ่คือเฮาบ่ต้องการสิตัดบ่ต้องการตัดทิ่มเฮาเฮ็ดตัวนี้ใหญ่ๆเอาเอาเอาหาก
อ๋อ เฮ็ดแบบนี้กำลังเห็นนี่แหละ ให้มันออกราก
เอาหากใส่แปดหากจักหน่อยเฮาก็ตัดตัวนี้ลง ตัดตัวนี้ลงเฮาก็ลงใส่เข่งไว้
โอ้หน่วยใหญ่คัก
เอาใส่
ไอ้ส่ำ ส่ำนี้พอได้ยังพ่อนี่
ได้แล้วนี่ อีกจักอาทิตย์นึงก็ตัดลงได้แล้ว
ใส่พ่อใส่เลื่อยตัดบ่ครับรึใส่มีดเลื่อย
เอาเอาเอาเลื่อยตัดเลื่อยตัดออกก็แต่งกิ่ง
อ๋อ ตัดข้าง ข้างล่างนี่บ่พ่อ
อ่าตัดตามบากไว้นั่น
อ๋อครับ
เฮาก็แต่งเอาใบมันออกให้เบิดให้เหลือน้อยๆทีนี้เฮาก็ให้มันเลี้ยง้เลี้ยงลำต้นมัน
โอ โครงการ โอ้ โอ้ ไอ้เกษตรของพ่อนี่อยู่บ้านยางเตี้ยแม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้อยู่ในพื้นที่บ้านยางเตี้ยหมู่เจ็ด
บ้านยางเตี้ย หมู่เจ็ดอยู่ศรีขอเนาะพ่อเนาะ
อยู่ตำบลระแงง
ตำบล ตำบลระแงง ศรีขอรภูมิ โอ
ตัวนั้นก็สิเป็นพวกลิ้นจี่
้ ครับ
ลิ้นจี่ตัวนี้สิเป็นอ่าเป็นพันธุ์ที่มาจากแถวจังหวัดสมุทรเอามาจากแม่กลอง
อาจจะเอา อำเภอแม่กลอง
อ่ามาจากแม่กลอง
ครับ
ตัวนี้เป็นหน่วยก็หวานอยู่
ครับ โอ้ พ่อบักนาวนี่ก็เฮ็ดแต่เรือนตัวนี้เนาะ
บักนาวก็
พันธุ์หยังนี่พ่อ
ก็เฮ็ดคือกัน
หน่วยดกคัก พันธุ์หยังเนาะพ่อนี่
บักนาวพันธุ์นี้มันเป็นบักนาวพันธุ์แป้นพิจิตร
เป็นพิจิตรเรานี่บ่ครับ
อ่าพันธุ์เพิ่นนิยมปลูกนี่แหละ
ออกรากแล้วตัวนี้ ออกรากแล้วตัวนี้พ่อ
หากแล้วก็สิ
อันนี้พ่อก็เฮ็ดคือกันเนาะพ่อเนาะ ก็ทาบก็ตัดไปใส่ปลูก
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดคือกัน
กิ่งพันธุ์คือกัน อันเดียวกัน
เฮ็ดจริงคือกัน
โอ้ยพ่อดกให้ไปไกลๆหน่อยเด้อพ่อเด้อ
เพราะว่าหน่วยมันสิดกหลายพวกนี้
คือดกคักแท้ อื้อ
เนี่ยถ้าจังซี่มันถ้ามันงาหน่อยมันสิอ่อนลงเลยนี่มันสิบ่
อ๋อ ครับพ่อ
มันหน่วยหน่วยดกพันธุ์นี่มันหน่วยดกแต่ว่าข้อดีมันหน่วยดกแต่ว่าข้อเสียมันเปลือกมันสิหนาหน่อย
อ๋อ เปลือกหนาแต่ว่าเรื่องหอมหอมอยู่เนาะพ่อเนาะ
ตลาด หอมอยู่
ครับ
ตลาดกะอย่างหน้า
ยางนา
อย่างหน้าปีนี้เป็นปีที่หา
โอ้ ห้าปีแล้วบ่นี่ครับ
ห้าปีเลย
ตามแนวนี่แม่นบ่ครับห้าปี ต้นน้อยน้อยก็ห้าปีกันบ่
ต้นน้อยๆก็ห้าปีใหญ่ๆก็ห้าปีปลูกพร้อมกันเบิด
บักนัดบักหยังก็ปลูกตามแนวเดียวพ่อเนาะนี่
<laughs> ตัวนี้ก็ปลูกรักษาดินซื่อๆดอก
อ๋อครับ
เห็นมันนั่นก็เลยปลูกกินไว้ตัวใดมันติดก็ได้กินบ่ติดก็บ่เป็นหยัง
ครับพ่อ
ปลูกเพื่อให้มันเกิด
เห็ดอิหยังออกแหน่บ่ครับนี่
ส่วนมากเห็ดนี่สิออกพวกเห็ดละโงกเห็ดปวกมันสิออกตามฤดูกาลมัน
มันแสดงว่า
มันสิออกตามต้นยางเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าออกไปแล้วแม่นบ่ครับนี่
ตามแนว เห็ดละโงกออกไปแล้วแต่ว่าเห็ดปวกบ่ทันออก
โอ้ เห็ดไอ้นั่นเด้ครับ เห็ด เห็ดหยังเกาะเห็ด
เห็ดเห็ดละมาก็ออกเห็ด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 เพาะก็ออกมันสิมักอยู่ข้างๆนี่
เห็ด เห็ดเผาะไหมเห็ดเผาะไหม มาอยู่ข้างๆต้นนี้บ่ครับข้างๆร่มป่ากล้วยนี่บ่
มันสิมักอยู่ข้างมันสิส่วนมากสิอยู่แถวต้นยาง
โอ
ถ้าเป็น้ เห็ดพวกนี้สิออกข้างๆต้นยาง
ต้นยาง โอ้ ห้าปีก็ใหญ่เนาะพ่อเนาะนี่
ยางนา
อีกสามสิบปีนี่ นี่เป็นร่มใหญ่เดะเนาะ
สามสิบปี
โอ้ อีกสิบปีไป สิบปีพอ
อีก สิบปีข้างหน้าก็สิใหญ่กว่านี้จักหน่อยอยู่ละมั้ง
โอ้ครับ สระนี่พ่อก็ขุดจักบ่อพ่อครับนี่
เดิมเนี่ยตัวนี้
สระเก่าบ่
เป็นสาเลี้ยงปลาสาเก่าแต่ว่าปรับมาให้เฮ็ดนาพอดีว่านเขาแล้วมัน ฝนมันตกมันท่วมก็เลยสิเอาปลาลงปล่อย
อ๋อ อันนี้บ่เลิกเนาะพ่อเนาะเนาะ
น้ำประมาณจักห้าสิบเซนเนี่ย
โอ้บ่ลึก
สามารถปล่อยปลาได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นสาเลี้ยงปลาจะเป็นทั้งคน
พอเลี้ยงปลาหยังเนี่ยครับ
ตัวนี้พวกปลากินพืช
ปลากินพืชเฮาเนี่ยนะครับนะ
พวกปลานิ่นปลาตะเพียนปลาจีนปลาหยังนี่แหละ
อ๋อ
ปลากินพืชทุกชนิดก็สิลงพวกปลาสลิด
ปลาสลิด
เลี้ยงแบบ แบบเราบ่ต้องให้อาหารหยังหลายจังซี่นะ
อ๋อแบบธรรมชาติไปเลยนะพ่อเนาะ
ให้พวกอาหารที่เราหมักให้กินพวกเฟือง
โอ้
เอาเฟืองมาเฮ็ดเป็นแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกขี้ควายให้มันกินกองให้มันเป็นกองให้มันกิน
โอ้ ครับ ยางนานี่หลายเนาะพ่อเนาะบ่แม่นสิเป็นร้อยต้นเลยพ่อ
ยางนาตามนี่จนฮอดสุดสวนคือสองร้อยกว่าต้น
อู้
ก็สิมีพวกไม้แดงไม้หยังแหน่ผสม
ไม้แดงปนกัน
นี่ก็นี่นี่ก็เป็นไม้แดง
ไม้แดงบ่ครับนี่พ่อ
นี่ไม้แดง
โอ้นี่ไม้แดงนะ
อ่า
ให้พ่อเบิ่งไกลๆบ่ไม้แดงนี่ก็จักปีพอหาปีกันบ่
พร้อมกันปีปลูกปีเดียวกันทั้งเบิด
โอ้ ไม้แดงเขาใหญ่เร็วเนาะพ่อเนาะเบิ่งติล่ะ
ไม้แดงสิใหญ่ไวแต่ว่าหากบ่ลงเลิก
โอ้
สิมักล่ม
มักร่มอ๋อเป็นจังซั่นบ่
มันสิล่ม
ถ้าปลูกในคู่ๆนี่เสียวเนาะพ่อเนาะลมแรงๆเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามันก็เฮาอยู่กลางทงมันสิเป็นกำแพงกันลมได้จังซี่นะสำหรับไม้ผล
ครับผม
พวกนี้สิเป็นกำแพง
อ๋อ ครับ
ตัวนี้สิเป็นบ่อเลี้ยงปลานิล
โอ้ โอ้ปลานิลนี่ใหญ่แล้วติเนาะพ่อเนาะ
ใหญ่แล้ว สิมีเลี้ยงบ่อนี่บ่อ
โอ้แม่นสิพ่อได้กินแล้วติพ่อบ่พ่อ โอ้ย
ปลานี่ก็เลี้ยงไว้กินเจ้าของเหลือก็ขายจังซี่นะ
บรรยากาศดีแรงนะพ่อ อ๋อครับ บรรยากาศดีอีหลีเนาะพ่อเนาะอยู่บ้านทุ่งแหม
อ่า
บ้านนาเลยพ่อบ้านนาเลยเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
บรรยากาศดีครับอู้
บ้านทงบ้านสวนบ้านนานั่นแหละ
บ้านสวน บ้านนา
รอบๆเฮาก็สิเป็นไร่นาของราษฎร
พายุ พอพายุที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่ ลมแรงคักติเนาะ
โอ้ลมแน่อยู่
พายุฤดูร้อนแหม
อืมครับ อยู่นี่ก็บ่แห้งปานใดแล้วล่ะส่วนมากสิถือแถวตำบล
โอ้
จรพัดแน่ ไปเจอหนองเหล็ก
อ๋อ อ๋อถือถ้าพุ่นมันก็สิมันมันก็สิอ่อนมา
ตำบลช่างปีไปทั้งพุ่นทั้งตำบลนาลุ่งแต่แต่ตำบลละแง่งบ่ถือ
โอ้บักนัดงามคัก
ละแง่งนี่บ่มีผลเสียหายนะ
ครับอันนี้อันนี้ลมแม่นบ่ครับหักนี่เนี่ย
เออตัวนี้ล่มมือ้
โอ ยแรงๆอะน่ะ
ล่ม ล่มก่อนสมเด็จ
บรรยากาศโอ้ครับ
เด็ดมาเพราะตัวนี้ใบมันหลาย
โอ้ใบมันหลายมันก็เลยหักเลย
พอใบหลายพวกใบตัวนี้ใบหลายมันหัก
ต้นต้นยางนาแม่นบ่
ตัวนี้สิเป็นต้นไม้แดง
บ่แม่น โอ้ไม้แดงตัวนี้
แต่ว่าก็บ่เสียก็อาศัยว่าถ้าเอาใบเอาห่มมัน
หักครึ่งเลย ครับ อ๋อครับผมพอบ่ได้ซีเรียสเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่ซีเรียสกับมันดอก
ไอ้
มันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติของมันอันนี้ต้นนี้หยังพ่อนี่ใหญ่ๆนี่
ตัวนี้อินทผลัม
อู้เป็นหน่วยเป็นหน่วยบ่
เป็นหน่วยซุปีแหละแต่ว่าถ้าคุณมีหน่วยหลาย
แต่ว่าปีนี้บ่ อ๋อครับ
สิมีหน่วยทุกต้น
พันธุ์พันธุ์เนื้อบ่ครับนี่แม่นบ่
ตัวนี้พันธุ์ประดับ
พันธุ์ประดับอ๋อถ้าพันธุ์เนื้อจะอีกแบบหนึ่งบ่ครับ
พันธุ์เนื้อสีอีกแบบนึง
โอ้
เดิมนี่พันธุ์เนื้อ
สวนไม้พ่อนี่สุดยอดแรง โอ้ยมีมีมีผู้ใดเฮ็ดก็อยากเฮ็ดได้คือพ่อเด้ เบิ่งเบิ่งไปแล้วไหมพ่อ
ใช้เวลาจักหน่อยแต่ว่าคันใจบ่มักก็อย่าเฮ็ดเด้ล่ะ
แต่ว่า โอ้แต่แต่แม่นปลูกแล้วทิ่มปลูกแล้วหนีไปทางอื่นเนี่ยนะ
บ่ต้องเฮ็ดดอกเลย
บ่ต้องเฮ็ดว่าซั่น ปลูกแล้วหนีไปเฮ็ดงานไหมบ่เอาเนาะซั้นเนาะ
จั่งซั้นมันบ่
ซั้นก็บ่ไหว
ต้นไม้ก็คงสิคล้ายๆกับคนล่ะมั้งต้อง
ครับผมต้องการเอาคนเอาใจใส่ดูแล
เอา เอาใจใส่ดูแลจั่งซี้นะ
คือคือคือทุเรียนที่พ่อบอกแม่นบ่ครับคือพ่อว่าพ่อดูแลทุเรียนเนาะ
อ่ะ อ่า อ่ะ
ว่าแล้วก็อยากเห็นสวนทุเรียนโอ้ยไอ้ทุเรียนพ่อนั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็แวะไปเบิ่ง
ครับผม ครับทุเรียนพ่ออยู่ทางทางพุ่นเนาะ
อยู่ข้างๆไป
ครับแต่แม่นสิย่างตรงไปได้อยู่เนาะพ่อเนาะปลูกอิทผลัมพอหน่อยๆหรือบ่ต้องก็ได้ให้ย่างไปเบิ่งทุเรียนดีกว่า
เราเราวนไปนี่ตามสานี่ก็ไปวนออกหั้นก็ได้
ครับ ครับผม จังไดก็ได้พ่ออะ
พวกนี้สิเป็นไม้ผลที่สิเฮ็ด ไว้
บักพริกนี่ก็ปลูกตามแนวเนาะพ่อเนาะเอาอย่า
ถวายสมเด็จ ปลูกไว้กินไว้หยังซั้นแหล้ว
บักพริกบักหยังพ่อปลูกไว้ตามแนวบ่ไว้สวนครัวเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อ๋อบ่ต้องไปซื้อเนาะพ่อเนาะ
บ
คืออยู่อ่ยู่ในนี่เก็บเอาในนี่เลยพ่อเนาะ
พื้นที่มันว่างเราก็ปลูกได้
<laughs>
บ่จำเป็นต้องบ่ได้บ่ต้องไปฉีดยามันดอกปลูกธรรมดาตัวนี้ก็ปลานิลคือกันทางนี้ก็ปลานิล
พอบ่นี่เลยพอป้าหยังนี่ โอ้ ปลานี่ปลากินพืชเบิดเลย
พวกปลากินพืช
ครับ
ถ้าพวกปลากินเนื้อเราต้องลงทุนในการซื้ออาหารมันมันสิลำบาก
ครับพ่อ โอ้ อันนี้ก็
ตัวนี้ก็สิเป็นต้นบักม่วงที่สิขยายพันธุ์เอาไว้ขยายพันธุ์ถวายสมเด็จเพิ่น
ครับ อ๋อ ครับผมไว้ต่อออกไปเรื่อยๆไปบ่ครับทาบกิ่งไปเรื่อย
เอาไว้ให้เพิ่นเอาไว้ทาบกิ่งให้
ครับ
ผู้เพิ่นบ่เพิ่นอยากปลูกตัวนี้สิเป็น
อ๋อ
ตัวนี้สิเป็นงามเมืองย่า
นั่นเด้พอแม่นแม่นเบี้ยขนุนบ่นั่นน่ะ
นั่นเบี้ยขนุนตัวนั้นตัวนั้นหมื่นหมื่นกว่าต้น
อู้ รอรอบ่ครับให้มันทำนั้นทำนั้นก็เอาไหลเฮ็ดได้แล้วบ่
ตอนนี้เริ่มเฮ็ดได้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ดเป็นทีละแปลงตัวนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้าย
ครับ ต้นบักต้องเนาะ
บักตองบ้านเฮาแต่ว่าเอิ้นเอาเอิ้นกระท้อนตัวนี้พันธุ์ปุยฝ้ายพันธุ์
พันธุ์พันธุ์ที่เขานิยมแม่นบ่ครับพันธุ์ตลาดนี่น่ะ
พันธุ์นิยมอ่าพันธุ์
พันธุ์ที่เขากินกันนี่
พันธุ์หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่เลยโอ้ยหน่วยใหญ่คักดกคัก
บนทั้งเทิง
โลนทิ่มก็หลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ คันสิให้ดีก็ต้องมีการห่อนั่นล่ะแต่ว่า
ข่าเหลืองก็ยังข่าหยังก็ตะไคร้ก็ปลูกตามแนวนี้เนาะพ่อ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็สิเป็นพวกข่าน้ำบ้านเฮากินยอดอ่อน
อ๋อข่าบ้านเราข่ากินยอด
พวกตะไคร้ก็ปลูกตามคู
โอ้ย
พวกนี้ก็ปลา
เบิ่งติล่ะพ่อ บักม่วงเนาะ
ตัวนั้น พันธุ์นั้นมันเป็นพันธุ์หยังพันธุ์ฟ้าลั่น
อ๋อฟ้าลั่นบ่ครับนั่น
ครับ
โอ้
พันธุ์กินดิบ กินสุก
ตะไคร้ตะไคร้นี่ก็งามเนาะพ่อเนาะโอ้
ตะไคร้ก็งามอยู่
ระบบน้ำหยดเนาะพ่อเนาะนี่แม่นบ่
ตัวนี้บ่หยดตัวนี้หดเลย
โอ้หดเลยบ่ครับราดเลยบ่
ตัวนี้ตัวนี้ราดเฮาใส่ สายยางหดเอาจั่งซี้นะ
อ๋อครับพ่อ อันนี้ก็งามเนาะพ่อเนาะโอ้
ตัวนี้ก็เป็นพวกลิ้นจี่
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่อีสานบ่ครับ
อ่าลิ้นจี่นั่น
เบิ่งติล่ะบักเขือพ่อนี่บ่ให้ที่ว่างเลยเนาะปลูกแซมเบิดเลย
เป็นหน่วยเป็นหยังอยู่ดอกพอได้กินอยู่
โอ้
ตัวนี้ก็ผักอีตู
เบิ่งติล่ะพ่อผักอีตู่ดีก็งามคักโอ้ย
อีตูบ้าน
เบิ่งติล่ะเนาะพ่อเนาะสวนกล้วยกล้วยก็ปลูกเพาะกล้วยเนาะพ่อเนาะ
กล้วยก็ปลูกตามข้างๆนี่แหละเอาพื้นที่ไว้แต่มันเสีย
ขยายไปเบิดเลย ครับผมอ๋อครับพ่อ
ครับไปทางนี้ก็ปลูกบวบเอาไว้กิน
ครับ โอ้ ไอ้พอเอาเฟืองมาหมักไว้สิมันเฮ็ดเฟืองมันออกนะบ่ครับ
เฮ็ดเฟืองบ่ออกแต่ว่าเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยอ๋อให้เป็นปุ๋ยไอ้บำรุงโคนต้นนี่บ่พ่อ
บำรุงต้นโค่นต้นเพื่อให้เกิดพวก
อ๋อโอ้ย
พวกไส้เดือน
โอ้ บักพันธุ์ใดพ่อนี่คือยังใหญ่ยาวแท้ๆบัก
บัก
บักบัวแม่นพ่อพันธุ์ใดนี่
บักบวบ
โอ้
บักบัวพันธุ์ตัวนี้หมู่เอามาฝาก
คือกากสากดกคักแท้
เขาที่ <laughs> ที่เจ้าว่าบักบัวพันธุ์ยาวก็เลยเอามาปลูกสองปีแล้วล่ะ
ไสพ่อให้เบิ่งมื้อน่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้สิเอาไว้แต่เฮ็ดเอาเอาไว้แต่เอาในไว้แต่แจกหมู่
ไว้เฮ็ดแนว อ๋อครับอุ้ย
ครับผู้ใดอยากได้มาขอก็สิให้ไปปลูกกิน
ครับผมผู้ใดสนใจก็มาขอเด้อ
มาขอเอา
มาขอพอได้พอ
เดี๋ยวสิเอาในมันเก็บเก็บแล้วตากแดดใส่ถุงไว้
ครับ ครับพ่ออู้
ตัวนี้หน่วยกำลังพอกินหน่วยอ่อนมัน
ครับสุดยอดเนาะพ่อเนาะโอ้ย
ตัวนี้มันเป็นสองรุ่นแล้วนี่สองสามรุ่นละ
สุดยอดเนาะพ่อเนาะ คาเหลืองนะพ่อ
ตัวนี้เป็นคาเหลือง
คาเหลือง
แล้วก็พวกแก้วมังกร
เปียกมังกร เบิ่งถ้าเบิ่งคักๆนี่ถ้าฮู้เลยว่าปลาปลานิลหลายแฮงเนาะพ่อเนาะ อู้ อันนี้บ่เลิกแล้วพ่อจักเม็ดพอนี่สระนี่น่ะ
ตัวนี้ก็ติด สามมูนี่เลิกท่วมหัวอยู่น้ำ
โอ้แต่ว่าปลานิลหลายแฮงพ่อ พ่อเนาะ
อ่าปลูกพอได้กินไป
กล้วยบักพร้าวน้ำหอมแกบดำนี่
แกบดำก็เอามาไว้แต่
แกบดำนี่มีคนถามหลายพอไปได้มาจากทางไหนพอแกบดำนี่ แกบดำนี่เขาให้ไปเอาอยู่โรงสีแม่นบ่
แกบดำ อ่าแกบดำทั้งศูนย์
อ๋อ
ทั้งศูนย์เพิ่นส่งมาให้
ส่งมาให้แล้วบ่ครับอู้
เพิ่นไปเอามาให้ทั้งแกบดำทั้งพวกไอ้เนี่ยเพิ่น
อันนี้พ่อใส่หยังนี่เงาบักขามบ่โอ้ต้นสัง
ตัวนี้ตัวนี้ต้นกระสัง
สังต่อเอาบ่ครับ
เออเอายอดส้มโอพันธุ์ทองดีมาเสียบ
โอ้จะทันบ่เขา
เพื่อต้องการให้มันใหญ่ไว้
ครับพ่ออุ้ยเนาะ
นั่นนั่นถ้าตั้งสั้นตัวนั้นมันจะแตกสองสองกิ่ง
ครับ ว่าแต่พอลงแต่ปลาบึกอย่างเดียว
หลายปลา
ปลาจีนก็คือกัน
มีปลาจีนน้ำ
ครับพ่อ
อันปลาบึ้งกำลังขึ้นเลย
อู้ ตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะเบิดเบิ่งแต่บ่อนก็ฮู้ดอกโอ้ยี่สิบโลได้เนาะ
ประมาณนั้นแหละประมาณขา
ครับผม
ปลูกคู่กันกับต้นที่เป็นหน่วยแต่ว่า
โอ้ได้เห็นทุเรียนพอแล้วทุเรียนสีขอรภูมิ
อ่าโตน้ำ ตัวนี้ใส่น้ำมือเป็นมือตอนเป็นดอกโลนเบิด
อ๋อ ครับ อู้อู้
ต้นขา
ปลาบึกแม่นบ่พ่อ
ปลาบึกปลาบึก ตัวนี้ก็เป็น
นี่พอได้เห็นแล้วเนาะพ่อเนาะทุเรียนพ่อเนาะ
อ่าตัวนี้
แล้วพอพอได้แต่งกิ่งบ่คือพอปล่อยให้มันขึ้นจังซี่เลยพอ
ขึ้นแล้วก็แต่งพอมันขึ้นแล้วเขาก็ค่อยมา
ทุเรียนไหม ไอ้ต้นนี้บ่ทันได้เป็นหน่วยเนาะ
ยังบ่ทันเป็นหน่วย
ต้นที่พ่อว่าเป็นหน่วยแม่นบ่นี่พ่อนี่นี่
อยู่ตรงขามตรงนี้
โอ้
ต้นคู่กันแหละแต่ว่าบ่ได้รักษาความหมายคือบ่ได้
ครับ
บ่ได้ให้น้ำ ตอนมันเป็นหน่วยตัวนี้
อ๋อ อันนี้อันนี้พันธุ์อิหยังพ่อนี่หมอนทองบ่
ตัวนี้ พันหมอนทอง
โอ้
เป็นต้นแรก
ทุเรียนหมอนทองของพ่อ
อ่าเป็นต้นแรกของสีขอ
ของศรีขอรภูมิเฮาเนาะพ่อเนาะ
เออแล้วก็อ่าแล้วก็แต่บอนอื่นก็สิมีแต่ว่าในนี่สีขอที่เป็นทั้งสิมีทั้งเทิงปีแรกนี่
โอ้ โอ้ยาวครับงามเนาะพ่อเนาะ
เอาไว้
โอ้
เอาไว้สิบ สิบหน่วย
ที่แรกเอาไว้สิบหน่วย
เพิ่นบอกว่าคันเอาไว้หลายเดี๋ยวต้นไม้มันย้านมันตายมัน
อ๋อแม่นบ่ครับ อันนี้อันนี้อันนี้จักปีพอ ให้เบิ่งไกลๆเด้อพ่อเด้อ
ออกออกหน่วยนี่มันปีที่หกแล้วนี่ที่มันออกหน่วย
โอ้ ให้จับแหน่เด้อพ่อน้อยๆจับน้ำๆดอก โอ้ อันนี้คือเอิ้นว่าก้านยาวบ่แม่นเนาะพ่อเนาะถ้าก้านยาวยาวกว่านี้แม่นบ่ครับ
ตัวนี้หมอนทอง
หมอนทองหมอนทองเฮาธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
หมอนทองธรรมดา
อันนี้พ่อได้พันธุ์มาจากทางใดพ่อ
ซื้อตลาดแล้ว
โอ้
ซื้อเอาในตลาดซื้อขอเนี่ยแหละเพิ่นเอามาวางขายเพิ่นเขียนว่าก็เลยซื้อมา
โอ้ ก็เลยเอามาลองเบิ่งติพ่อ
ลองมาปลูกเบิ่ง
โอ้แสดงว่าได้ผลเนาะพ่อเนาะพอพอก็ให้น้ำแบบแบบแบบสปริงเกอร์กันตัวนี้
แบบสปริงเกอร์หมุนรอบต้น
โอ้ ต้นงามคักพ่อเอ้ยสุดยอดเลย นี่ไอ้อีกอีกโดนบ่พ่อคาดว่าพ่อสิได้เก็บผลผลิตนี่ครับนี่นั่นน่ะ
เพิ่นบอกว่ามันร้อยยี่สิบมื้อก็คงสิประมาณจักปลายๆเดือนนี่ล่ะมั้งมันมันออกเดือนมีนามีนาเมษา
อ๋อประมาณปลายปลายเดือน อ๋อออกตั้งแต่มีนาบ่พ่อ
พฤษภามิถุนาก็คงสิพอดีนะมั้ง้
โอ พ่อลงไปจักต้นนี่พ่อทุเรียนทั้งเบิดนี่
ทุเรียนทั้งเบิดที่ตอนนี้มันมีอยู่สิบกว่าต้นแหละ
อ๋อสิบกว่าต้น
แต่ว่าเป็นหน่วยสิเป็นได้อยู่ประมาณสักสี่ต้น
อ๋อสี่สี่ต้นทางไหนอีกพ่อ
แต่ที่มีเลาะไปนี่ออกไปทั้งพุ่นต้นที่มัน
อ๋อครับพ่อพาไปเบิ่งนี่เด้อพ่อเด้อ ให้พ่อให้ชมแหน่ให้เป็นบุญตาแหน่พ่อเอ้ย ผู้ใดก็อยากเห็นเนาะพ่อเนาะ <laughs> นี่บ่กาแฟพ่อ กาแฟโรบัสต้าบ่
โรบัสต้า
โอ้
ของลาว
โอ้ของลาวที่
ลองเอามาปลูก
ที่ตลาดนิยมนี่บ่พ่อ
สิแม่นนะมั้ง
งามคักเนาะพ่อเนาะ ถือว่าโอ้สุดยอดสุดยอดเนาะพ่อเนาะ ไอ้พ่อปลูกนี่พ่อปลูกไอ้ประมาณพ่อปลูกลึกปานใดครับนี่พ่อปลูกกว้างบ่
โอ้เม็ดคูณเม็ด
เมตรคูณเมตรแล้วบ่นี่
ขุดหลุมเม็ดคูณเม็ดแล้วก็หลุมจริงๆนี่
โอ้
เอาพวกใบไม้เอาพวกกิ่งไม้ค่อยใส่ถิ่มไว้เป็น ขุดไปช่วงแล้ง
อ๋อ ขุดไว้ช่วงแล้งบ่ครับ
เออที่นี่ ถิ่มไว้ประมาณจักเดือนสองเดือนเนี่ยเราจังได้ปลูก
อ๋อทิ้งไว้เดือนสองเดือน
จังได้ไปหามาปลูก
ครับพ่ออ๋อ
แต่ว่าหลุมนี่เป็นหัวใจสำคัญในการปลูกต้นไม้ประเภทนี้ต้องต้อง
ประเภททุเรียนเรานี่
ต้องสิหลุมใหญ่
ครับพ่อ
เพราะว่าพวกปุ๋ยในหลุมพวกเศษใบไม้ใบหญ้ามันก็ มันสิเฮ็ดให้มีปุ๋ย
ครับพ่อ
ปุ๋ยตามธรรมชาติเกิดแล้วมันสิมีพวกไส้เดือนขึ้น
อ๋อไส้เดือนขึ้นอยู่นี่บ่พ่อครับ
อีสานนี่ปลูกบ่ได้ก็ได้กินดอกมัน
นี่บ่พ่อพันธุ์เนื้อพ่อ อุ้ยมีมีมีนำพ่อแม่นเพิ่งบ่
มิมมิมกำลังมาอยู่อยู่มา
อันนี้อันนี้จักเดือนพอพออายุจักปีแล้วนี่
ตัวนี้มัน สี่ห้าปีแล้วเด้นี่
โอ้สี่ห้าปีต้นใหญ่เด้พ่อ
ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ มีอยู่ต้นเดียวอะที่กินเนื้อได้
ต้นเดียวนี่บ่ครับ
นอกนั้นสิเป็นไม้ประดับมันบ่จังนวลดกๆพุ่นก็เป็น แต่แบบนี้เขาก็เชื่อมกินนี่กันได้แต่ว่าแห่งเฮาบ่อยากเฮ็ดกิน
ครับผม
พอกินมันก็คือเฮากินน้ำตาลน่ะนะมันหวานแต่อินทผลัมแท้มันก็สิหวานโดย
โอ้ อ๋อนี่บ่พ่อต้นนี้
ใหญ่ไว้
ต้นนี้ปีที่สอง
อ่ะ
อ๋อ ใหญ่เร็วเนาะพ่อเนาะไอ้หมอนทองกันเนาะพ่อเนาะ
เรื่อง ต้นนี้กับหมอนทองคือกัน
ใช้พอถ้าว่าเป็นทางใต้ บรรยากาศอันนี้กล้วยยังพอนี่
ต้นนี้กล้วยกล้วยคัง เอิ้นกล้วยแหล่
กล้วยเละ พ่อได้ลงกล้วยกล้วยหินบ่
บ่บ่ได้ลง
นี่บ่ที่ว่าไม้ประดับพ่อ
ย่างเบิ่งรอบนอกก็ได้เราสิได้เห็นลำห้วย
น้ำมันมาแล้วตัวพ่อนี่เอ้ยเขาหว่านข้าวบ่ทันอยู่นี่พ่อ
บ่
ทางบ้าน
ที่จริงมันก็บ่หลายปานใดดอกแต่ว่ามันมาไวมัน
มันมาไวแบบ
มันแล้งมาหลายปี
อ๋อมันก็เลยแบบตกมาใส่หำๆเลยพ่อเนาะ
มันก็เลยตกมากก็เลยอันนั้น
อู้ พออันนี้ไม้ไอ้ต้นแม่นนไม่
ไม่ดู
ไม่ดู ไม่ดูไม้กระเด้า
ไม่ก็ดูไม่
ไม่ดู
ปลูกไว้ให้มันเป็นแนว
โอ้ยเป็นโฮมว่าซั่นพ่อ
เป็นฮ่มเป็นเงาไว้เถอะ
เป็นแบบแนวกันกันกันชนแนวกันลมบ่พ่อ
เออกันลม
ครับพ่อ
เพื่อเราสิได้ไอ้นั้น มันอยู่กลางทุ่งคันบ่มีหยังบังเลยมันก็ลมแรงแล้วล่ะ
พ่อไอ้หม้องนี้นี่เขาเอาปลากินได้บ่พ่อ
ตกเบ็ด ส่วนมากก็สิตก
มีปลาอยู่บ่พ่อ
ปลาก็มีอยู่พวกปลากดปลาหยังนั่นแหละ
อ๋อปลากดปลาหยังนี่บ่พ่อ
เออคนว่าเพิ่นวางเบ็ดวางหยังกัน
พ่อเบิ่งจักหน่อยเด้อพ่อพาเบิ่งแหน่มา เขาก็เฮ็ดยอกันบ่นั่นน่ะ
ตัวนั้นเขาเอิ้นสะดุ้ง
อ๋อสะดุ้งเขาก็ใส่กันบ่
เขาก็เดี๋ยวนี้บ่บ่ใส่ดอกปลาบ่บ่บ่ถือ
ปลากดคือสิหลายเนาะพ่อปลากดแหม
แต่ว่าปลากดอยู่หน้าเขื่อนนี่หลาย
อ๋อทางทางเทิงนี่บ่ครับ
แต่ต้นนี้ก็ปลูกไว้ให้นกกินนะนี่บ่ให้คนกิน
<chuckles> มังกรก็ปลูกได้สูงเนาะพ่อเนาะโอ้
ให้มันขึ้นตามนี่
ให้มันขึ้นไปซั้นแหน่บ่พ่อตามแนวแหน่เนาะ
คืออาศัยให้นกมันกินเอาไว้มันอยู่เป็นหมู่
อ๋อให้นกให้นกอยู่แบบ
ให้อยู่ให้มันกินมันหยังอยู่
ฟังเสียงฟังเสียงหยังบ่ครับ
ฟังเสียงมันฮ้องไปซั่น
โอ้น้ำแหม
ฝาย
ไอ้ทางนี้ไปฮอดไสพ่อนี่ไปฮอดไอ้ลัดไปไสได้
ตัวนี้ตัวนี้แล่นไปก็วนเข้าหมู่บ้านคือเก่า
เข้าหมู่บ้านคือเก่าหมู่บ้านบ้านยางอะนะพ่อ
เข้าไปบ้านยางเตี้ย
พ่อครับขออนุญาตครับพ่อ
ตัวนี้ไผ่
ไอ้ไผ่นี่ไผ่อิหยังน้อ
ไผ่กินยอด เขาเอิ้นไผ่
ไผ่บ้านเราบ่
เอามาจากขอนแก่น ตัวนี้เขาสิให้เลี้ยงเลี้ยงกินนอนนะเขาเอิ้นไผ่
อ๋อไผ่ไผ่ไผ่เลี้ยงหวานบ่
บ่เขาเอิ้นไผ่หยังน้อเขาเอามาจากขอนแก่นเลยขอเขามาปลูกต้น
ไผ่ ลองเบิ่งติครับ
แต่ว่าออก
พอพอสิได้ขยายบ่นี่
ออกทั้งปี
พอสิได้ขยายบ่
ว่าสิเอาไปจะขยาย หามีผู้ใดสนใจเพิ่นอยากได้ก็สิแบ่งให้เพิ่น
อันนี้แม่นบักเมาบ่พ่อนี่
ตัวนี้บักข้าวเม่า
ข้าวเม่าแม่นบ่นี่
มะเม่าหรือข้าวเม่า
อันนี้พ่อปลูกไว้ให้นกกินคือกัน
นกกินนกหยัง
<chuckles> โอ้พ่อปลูก
รักษารักษาพันธุ์ไม้ไว้มันบ่มีมันสิเบิดก็เลย
ครับพ่อโอ
หาวิธีการเอามาป้ลูกไว้
โอ้พ่อสีขอนี่ทุเรียนนี่ได้ผลต่อพ่อเนาะโอ้บ่
ก็
แสดงว่าบ่ทันได้รู้มีไผรู้เลยเนาะพ่อเนาะ
ก็คิดว่า
โอ้ทุเรียนทุเรียนอยู่นี่แหม
แต่ว่าได้ผลแต่ว่าปลูกได้ผลแน่นอนแต่ว่าเรื่องรสชาติบ่รู้
แต่ว่ารสชาติบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด
เออ
ผมว่าดินก็คือคือดินแถวกาบเชิงคือกันแหละเนาะพ่อเนาะแต่ว่าดินสีสุรินทร์เราเนาะ
แต่คัน
ผมว่านะ
ก็อาจสิสูสีกัน
เบิ่งติล่ะเนาะพ่อแกบ
ตัวนี้เอามาไว้เฮ็ดปุ๋ย
ดำพอเพียบเลยเต็มเลย
เอามาป
อ้อมอ้อมสวนเลยพ่อเนาะ
อ่า
สบายเลย
เอามาไว้จะใส่ต้นไม้
โอ้ ต้นสะเดาต้นหยังนี่ก็กินดอกกินหยังเรื่อยเนาะพ่อเนาะ
พวกผักติ้วพวกหยังก็เอามาปลูกเพราะว่ามันมันบ่มีก็เลยมาปลูก
โอ้ครับพ่อ ถึงได้แล้วเนาะพ่อเนาะบรรยากาศพ่อเอ้ย บรรยากาศสวน
ทางนี้ก็สิเป็น
เออสิถามพ่อเบิ่งก็ลืมแหมสวนพ่อนี่พื้นที่จักไร่พ่อนี่ ทั้งเบิดนี่
บ่หลายนะสิบสองไร่
สิบสองไร่ทั้งเบิดนะพ่อนะ
อ่ะเทิง เทิงบ่อนอยู่อาศัยเทิงบ่อน
เทิงหม้องอยู่เนาะ
เฮ็ดสาปลูกต้นไม้
บักนาว บักนาวก็มีไป อ้อมๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
ปนๆกันไป อันนี้ก็ปลูกไว้ชมดอกชมหยังไปเนาะ
ปลูก ไปถ้าเบิ่งว่าซั่นแหละ
ไม้ดอกคูณ
อืม
เขาสิงามนำดอกเนี่ยพ่อโอ้ทางนี่แม่เบิ่งติล่ะเขาเฮ็ดอ้อม
ตัวนี้
อ้อมห้วยไปนู่นเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้ก็สิอ้อมห้วยเข้าหมู่บ้าน
น้ำนี่บ่แม่นไปลงอยู่บ้านยางเนาะพ่อบ้านบ้านอันนั้นแหม
อ่าน้ำนี่สิลงไปอ่างลำพอกแล้วก็ไปเกาะแก้วเกาะแก้วก็ไปหัวตะพันหัวตะพันก็ออกไปน้ำหยังน้ำมูลบ่
ออกไปหน้ามูลคือเก่า
ไปน้ำมูลคือเก่า
ไปทางรัตนะพู้นนะพ่อทางราศีพู้นนะ
พุ่นแหละ
ให้พ่อพาไปเบิ่งแหน่พ่อมา อันนี้ก็มีเขามานั่งไอ้นั่นตัวมันตกปลาเนาะ
มันมามาตกเบ็ด
ตกเบ็ดโอ้บรรยากาศ
พวกไว้พวกวัยรุ่นมันมาตกเบ็ด
วัยรุ่น แต่ว่าเขาบ่มาดอกช่วงนี้เนาะ
บ่ส่วนมากสิมายามแลง
อ๋อยามค่ำๆบ่
ค่ำๆเขาอาจสิเลิกงานบ คนเฮ็ดงาน
อ๋อครับ เบิ่งอยู่แล้วเนาะพ่อบรรยากาศโอ้ยอันนี้อันนี้พ่อบ่ลงหยังบ่มื้อนี้นี่
ทางนา หม้องนี้มันเป็นเบิมของชลประทานมันลงหยังบ่ได้ดอก
เฮ็ดหยังบ่ได้
เอาไว้หมู่เพิ่นนั่งเล่นมันเป็นของสาธารณะ
ครับผมเฮ็ดหยังก็ยากเนาะพ่อเนาะ <chuckles> เออแม่นอยู่เป็นตาเฮ็ด
มันบ่เป็นตาเฮ็ด แต่อย่าไป แต่ว่าเราสามารถทำความสะอาดให้พี่น้องเพิ่นมานั่งเล่นนั่งหยังได้จั่งซี้นะ
อ๋อให้มันนั่งเล่นได้ มึงแต่ละพ่อเห็นบ่พ่อข้าวหว่านน้ำท่วมเบิดเลยเห็นบ่
ทางนั้นก็
คือกันเลยของบ้านผม
ตัวนั้นมันหว่าน พอหว่านแล้วมันก็น้ำมันมาก่อนแต่แต่ก็ เสียบ่จักเปอร์เซ็นต์ดอกเพราะหว่านบ่บ่ทันแล้วบ่ทันได้หว่านซะส่วนใหญ่จั่งซี้
อันนี้เลิกแรงบ่พ่อนี่
เลิกอยู่
เอากินนี่เอากินคือสิยากเนาะพ่อเนาะหว่านแหแหม
หว่านแหบ่ได้ดอกวันนี้ส่วนมากเพิ่นตกเบ็ดกับใส่มอง
มึงติล่ะพ่อเอ้ยนี่บ่ที่พ่อว่าปลากดอยู่ตามแนวนี้บ่
นี่อยู่แถวนี้แหละมันสิอยู่ใกล้ๆโขดหินแถวๆน้ำมันขึ้นนี่แหละเพิ่นก็ตกเพิ่นก็ตกเบ็ดแถวนี้
อ๋อนี่บ่ครับพ่อ อ๋อโอ้ยอันนั้นปลาเต้นอยู่พ่อน่ะอุ้ยนั่น
อืม
อู้ อู้พ่อปลาปลากดเห็นอยู่พ่อนั่นน่ะเห็นอยู่น่ะมันขึ้นอยู่ตัวพ่อมันเต้นอุ้ยอิหยังพ่อนั่นตกใจเบิด
หมูตายบ่
อ๋อ
ตัวนี้
มวยโปรด
ตัวนี้เขาเอามาโยนมาโยนให้ปลาล่อปลาเด้นี่
อ๋อสงสัยมันไหลมาจากทางอื่นเด้อพ่อน่ะ
เอา อ่ามีส่วน
มันมาจากทางอื่นเด้อพ่อมันตามน้ำไหลมาเนาะพ่อเนาะ
ทีนี้เขาสิมาตกพวกปลากดปลาหยังจั่งซี้นะ
อ๋อปลาปลามันกินเนื้ออยู่แล้วปลากดนั่นน่ะเนื้อเน่าๆนั่นน่ะ
อา อืม
มึงแต่ละพอบรรยากาศพอสะดุ้งไง สะดุ้งนี่ยามนี้บ่ได้บ่ใส่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็เพิ่นสิใช้ช่วง
อืมบริเวณพอ ครับพ่อ ครับพ่อจั่งใดก็ผมก็ขอบคุณครับพ่อที่พ่อให้ ให้ผมได้มาชมสวนทุเรียนสวน ไม้ผลครับพ่อครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับครับผม บรรยากาศครับผมบ่าวอีสานก็เอามาฝาก พ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ครับผมครับสวัสดีครับผม